เก็บผักแป๊บก่อน จ้าเดี๋ยวย่าไปหา หืม จ้าเดี๋ยวย่าไปหาเดี๋ยวย่าไปหาย่าเก็บผักก่อนเด้อ รอย่าแป๊บ ย่าเก็บผักก่อน ย่าไปเล่นด้วย กินข้าวกันแล้วยังนะสาวๆของย่า หาสาวสวยของย่าเดี๋ยวย่าลงไปหาเดี๋ยวย่าเก็บผักแป๊บก่อน เดี๋ยวมันจะมืด จ้าหลานสาวสวยๆย่ากินข้าวกันแล้วยัง กินข้าวกันแล้วยัง ไม่ต้องมามันฝนตกเดี๋ยวย่าไปหา จ๋าเดี๋ยวย่าไปหา จ๋า จ๋า ค่ะเดี๋ยวย่าไปหาเดี๋ยวย่าไปหา ค่ะเดี๋ยวย่าไปหาเดี๋ยวย่าไปหา จ้าที่รักของย่า สาวสวยของย่าทั้งหลาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวย่าไปหาย่าเก็บผักก่อน ค่ะ สาวสวยของย่าทั้งหลายเดี๋ยวย่าไปหา จ้า เก็บผักก่อน เดี๋ยวย่าไปหาสาวสวยย่า สาวสวยทั้งหลาย กินข้าวกันแล้วใช่ไหม สาวสวยย่ากินข้าวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวย่าไปหาเด้อ เดี๋ยวย่าเก็บผักแป๊บ จ้า เดี๋ยวย่าไปหาที่รักของย่า กินข้าวกันแล้วยังเอ่ย หาที่รักของย่า จ้า จ๋า เดี๋ยวย่าไปหา ค่ะเดี๋ยวย่าเก็บผักแป๊บ หนูกินข้าวกันแล้วใช่ไหม ค่ะเดี๋ยวย่าเก็บผักก่อน มันจะฝนตก เดี๋ยวย่าไปหา เอาเปียกแล้ว นะฝนเริ่มเยอะแล้ว ธรรมชาติธรรมชาติสวยงาม โน่นนะจ๊ะ มีท้องไร่ท้องนาป่าเขาลำเนาไพร นะ